สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และในเช้าวันนี้ค่ะ ก็มาเช็คพลังงานให้กับทุกคนเหมือนเช่นเคยนะคะ เพราะพลังงานมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆวัน มีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างอยู่ทุกๆวัน ฟังไว้เป็นความสุข พลังงานจิตใจนะคะ พลังงานบวก ภูมิต้านทานสร้างภูมิคุ้มกันให้จิตใจของเรา มีความสุขแล้วก็เข้มแข็งในทุกๆวันนะคะ มีสติมีสมาธิกับตัวเองด้วย เพราะพลังงานแห่งความสุข พลังงานบวก ทำให้เรามีสติมีสมาธิ คิดอะไรดีๆออก มีอะไรไอเดียใหม่ๆออก แล้วก็ทำให้เราขับเคลื่อนการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพด้วยในทุกๆวันนะคะ วันนี้เปิดไพ่มาเป็น The Lovers ค่ะ มันเป็นความรู้สึกพลังงานของความรัก ที่ความรักความผูกพันนะคะ ของพรหมลิขิต แล้วก็ใครบางคนที่กำลังกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเป็น Soul Connection ของความรักความผูกพันที่รอคอยนะคะ เหมือนกับว่า ทั้งแรงดึงดูด ทั้งการ create สร้างสรรค์แล้วก็ดีไซน์ คือตอนนี้หลายๆท่านและทุกๆคนอาจจะรู้สึกความสุขในตัวเองค่ะ The Lovers เป็นพลังงานของ Gemini นะคะ ความรู้สึกของ ของความผูกพัน ซับซ้อน การค้นหาตัวเอง การ create การสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง การเป็น passion แรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ในการสร้างผลงาน สร้างงาน สร้างธุรกิจ สร้างเงิน แล้วก็การเติบโตเรื่องของจิตวิญญาณด้วยเช่นกันนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือ คือการ เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ของตัวเอง ความรักครั้งใหม่ของตัวคุณเองที่สะท้อนเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่ ของความรักที่เป็น ที่เป็นคู่ คู่แท้รักแท้ที่จะกำลังจะเข้ามา เพราะฉะนั้นการที่ตอนนี้เหมือนกับว่าความรู้สึกของทุกๆคนกำลังรู้สึกมีความสุขกับตัวเอง กำลังรู้สึกได้ทรายอะไรบางสิ่งบางอย่างจากจาก Earth Sign Nature Sign อะไรก็ตามแต่ หรือว่า Spirit ที่ต้องการสื่อสารให้กับคุณได้รู้นั้น อยากให้คุณ สะท้อนถึงความรู้สึกในใจของตัวคุณเองนะคะ ในเรื่องราวของการที่รักตัวเองใส่ใจตัวเอง แล้วก็เข้าใจ emotional emotional freedom ของตัวเราเอง คือปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของความของความสุขของการรักและก็ใส่ใจตัวเอง เพราะว่าคุณกำลัง connect หรือว่าเชื่อมโยงกับใครบางคนที่เป็นความรักรักแท้ที่กำลังจะเข้ามา Queen of Wands เพราะว่าตัวตนของคุณนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีพลัง มีแรงบันดาลใจ มีพลังใจ แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูง มีความเป็นคนที่ทะเยอทะยานนะคะ ที่จะทำอะไรต้องสำเร็จ มีความสุข มีความสำเร็จ มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ และสิ่งนั้นน่ะเป็นตัวตนของคุณได้อย่างมีความมั่นใจ มันยิ่งส่งผลส่งพลังสะท้อนในเรื่องของ การงานแล้วก็การเงิน แล้วก็ในทุกๆด้านด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันอีกค่ะว่าพลังงานของทุกๆคนเป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานของทุกๆคนในวันนี้เป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Five of Cups นะคะ ยังคงอยู่กับอะไรบางอย่างที่เป็นลบๆนะคะ แน่นอนค่ะ เรื่องราวของความรู้สึกวันนี้หลายๆท่านอาจจะรู้สึกเสียใจ รู้สึกนอย รู้สึกเบื่อ หรือว่าพลังงานของใครบางคนที่ทำให้คุณเสียใจหรือว่าเจ็บปวด เขารู้สึกคิดถึงคุณรอคอยคุณ แล้วก็เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องราวของอารมณ์ค่ะ ความรู้สึกของความเสียใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้น Nine of Wands นะคะ ใครรู้สึกว่ากำลังตั้งมั่นตั้งใจเกี่ยวกับการฟื้นฟูตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูในเรื่องของการงานการเงินการเติบโต ตอนนี้มีอารมณ์ energy พลังงานของความรู้สึกไม่เข้าใจอะไรในตัวเอง ต้องการที่จะค้นหาความสุขของตัวเองอย่างแท้จริง มันกำลังที่จะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ Nine of Wands นะคะ คือ คือ คือความเชื่อมั่น ความเป็นผู้นำ ความคิด ความสร้างสรรค์แรงบันดาลใจ แล้วก็พลังใจที่จะทำให้คุณได้เติบโต คุณกำลังพุ่งทะยานสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้ก้าวข้ามผ่านปัญหาที่มัน ที่มันหนักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ แต่มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า ยิ่งคุณดึงความรู้สึกของตัวตัวเองขึ้นมาได้มากเท่าไหร่ ในตอนที่มีอุปสรรคแล้วก็ความเสียใจ มันจะยิ่งทำให้คุณเป็นคนใหม่ที่ดีกว่า เข้มแข็งกว่า ภาคภูมิใจมากกว่า แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิม มีภูมิต้านทานจิตใจมากกว่าเดิม แล้วก็เปลี่ยนอะไรใหม่ๆ ด้วย energy พลังงานในใจในจิตวิญญาณของคุณโดยไปเปลี่ยนไปโดยอย่างสิ้นเชิง แกร่งมากขึ้น เข้มแข็งมากขึ้น มีไลฟ์สไตล์ใหม่ๆมากขึ้น กล้าทำมากขึ้น กล้าเผชิญมากขึ้น กล้าตัดสินใจมากขึ้น กล้าที่จะทำอะไรที่ใหญ่กว่า เปลี่ยนแปลงอะไรที่ใหม่กว่า เป็น ความรู้สึกพลังงานแบบนั้นนะคะ จงเชื่อในสิ่งที่คุณมีว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นก็ตาม Queen of Wands ขึ้นมาอีกครั้ง พลังงานแห่งไฟ พลังงานแห่งน้ำ คุณกำลังใช้อารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเอง เพื่อที่จะได้เชื่อมโยงอะไรบางสิ่งบางอย่างภายในใจของคุณ เชื่อมโยงสปิริตในใจของคุณ เชื่อมโยงความเป็นตัวตนของคุณขึ้นมา create ความเป็นตัวตนของคุณขึ้นมา สร้างสิ่งใหม่ๆของตัวเองขึ้นมา เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆอย่างที่คุณรู้สึกว่าท้าทาย แล้วก็เป็นมากกว่าที่คุณคิด ไม่ว่าจะเป็นการงานธุรกิจ การเติบโต การขยับขยาย แล้วก็การประสบความสำเร็จ แล้วก็ชัยชนะ แน่นอนค่ะ สิ่งที่ต้องควบคุมคือความดื้อบางอย่างในตัวเอง ความดื้อรั้น อารมณ์ อีโก้ อารมณ์ร้อนนะคะ แบบนี้ต้องควบคุมให้ได้ ไม่ว่ามันจะ มันอาจจะเกิดประเด็นหรือ toxic อะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น และ แต่ว่าอารมณ์ความเชื่อมั่นใน ในตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอารมณ์ความอีโก้ อารมณ์สิ่งนั้นน่ะ มันเป็นพลังงานอีกด้านหนึ่ง ซึ่งด้านนั้นคือด้านการ การเอาชนะ ความคิดสร้างสรรค์ การสร้างอะไรใหม่ๆ การเผชิญกับ อุปสรรค แล้วก็การเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ แต่อารมณ์อีโก้ความดื้อนั้น หรือว่าเหตุผลนั้น มันอาจจะใช้ไม่ได้ในบางเรื่อง ทุกอย่างมันเป็นดาบสองคมที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่ ที่มีความเป็นตัวตนของคุณ คือความเชื่อมั่นในการที่คิดสร้างสรรค์และการวางแผน ไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจหรือว่าการติดต่อผู้คน การติดต่อสื่อสาร คุณสามารถทำได้ คุณสามารถเหมือนสวิปอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ สมมติว่าคุณรู้สึกว่าเจอคนนี้แล้ว เอ๊ะ จะต้องทำยังไง ต้องคุยยังไง ต้องติดต่อยังไงนะ รู้สึกว่า กำลังที่จะอารมณ์ร้อนแรงอยู่ก็ได้ กลายเป็นว่าพอเจอคนนี้คุณจะต้องปรับสวิปอารมณ์เป็นพลังงานอีกแบบนึง เพื่อที่จะเข้าถึงผู้คนคนนั้น เหมือนกับว่าสปิริตต้องการบอกให้คุณได้รู้ว่าการที่คุณมี มีความนิ่งพอในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความคิด มันจะทำให้คุณได้จัดการ แล้วก็ จัดการทุกสถานการณ์ได้ง่ายขึ้นนะคะ แค่ แค่พริบตานะคะ แค่ดีดนิ้วแล้วก็พริบตา มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเปลี่ยน และทำให้คุณรู้สึกควบคุมตัวเองได้ยิ่งใหญ่มากขึ้น เหมือนใช้สปิริตในตัวตนของคุณในการที่จะได้เข้าถึงผู้คนนั้นๆ เหตุการณ์นั้นๆ ก้าวข้ามผ่านอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็สวิตช์ในเรื่องของอารมณ์มากขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Death มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังเป็นเดิมๆที่วนมา King of Cups นะคะ มีความรู้สึกแห่งความ ไม่เข้าใจเรื่องราวของอารมณ์ ความไม่เข้าใจกับบางอย่างที่ ที่ยังไม่ได้คำตอบ หรืออารมณ์บางสิ่งอย่างที่มันหวนกลับมา ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเศร้า ความรู้สึกเสียใจ อารมณ์ขุ่นเคือง อารมณ์มืดมน อารมณ์ลึกลับซับซ้อนของตัวเองแบบนี้นะคะ ต้อง ต้องเปลี่ยนตัวเองให้เร็วที่สุด เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเอง และก็สิ่งที่สำคัญคือถ้าตอนนี้ทุกคนหลายๆท่านอาจจะทำงานเยอะทำงานหนักเที่ยวเยอะนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพภายในตัวเอง The Death เนาะ อะไรเก่าๆที่มันอาจจะนิ่งจบหยุดสะดุดเกิดขึ้น หรืออาจจะอะไรที่มันอักเสบภายในสุขภาพร่างกาย หรือว่าการทำอะไรเดิมๆซ้ำๆอีกแล้ว หรือว่าอะไรเรื้อรังที่มันกลับมา เพราะฉะนั้นต้องใส่ใจตัวเองในทุกๆอิริยาบถและย่างก้าวนะคะ เมื่อ เมื่อมีสติกับตัวเอง มีสติอยู่ทุกลมหายใจนะคะ ในการที่เราจะใช้ชีวิตในการที่จะตระหนักบางสิ่งบางอย่างไว้เสมอ ควบคุมตัวเองให้ได้ด้วยเหตุและผลและการจัดการนะคะ คุณอาจจะรู้สึกฝันถึงใครบางคน รู้สึกอารมณ์พิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้ ฝันรู้สึกถึง หรือว่ามีใครรู้สึกเหมือนกับคอยสนใจคุณ คอยมองคุณนะคะ มันมีพลังงานบางอย่างที่เป็นคนไกล พ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเป็นต่างชาติที่เขารู้สึกคิดถึงคุณนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างกับใครบางคน เขารู้สึกแล้วก็ฝันถึงคุณนะคะ แล้วก็ระวังบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือการ support นะคะ อะไรบางอย่างนะ หรือว่าการแบบมิจฉาชีพออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นอีก ว้าว Ten of Cups นะคะ Six of Pentacles Ten of Cups คุณกำลังก้าวเข้าสู่ The Chariot ค่ะ คุณกำลังก้าวเข้าสู่ การได้ คุณกำลังก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตที่เกิดความ ความ abundance ความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของอารมณ์ ความรู้สึกของความรัก ความรู้สึกของการเปลี่ยนแปลงของการเดินทาง คือตอนนี้พลังงาน energy ของทุกๆคนไปในทางที่ดีมากๆ เขาเรียกว่าถูกเติมเต็มในเรื่องของอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆ อะไรก็ตามแต่ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามัน มันดูยากเหลือเกิน ดูเหนื่อยเหลือเกิน ดูไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหลือเกิน อย่ามองข้ามอะไรที่เป็นเล็กๆน้อยๆของ ของชีวิตในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆนั้นนะคะ มันทำให้คุณเกิดความภาค ภาคภูมิใจในบางเรื่อง เกิดความใส่ใจในบางเรื่อง เกิดการได้เห็นอะไรมุมมองใหม่ๆในบางเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงของความอุดมสมบูรณ์ความสุขกับชีวิตของคุณอย่างแท้จริงนะคะ คุณกำลังก้าวเข้าสู่ความ abundance อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาเรียกว่ามันล้นหลามมากๆค่ะ คำว่าล้นหลามคือมัน มันล้นหลามมากๆ เกินกว่าที่จะกอบโกย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน ยิ่งคุณเป็นผู้นำ ผู้บริหาร ผู้จัดการการเติบโตเรื่องของธุรกิจนะคะ ก็เหมือนกับว่ามีบริวารที่คอยผลักดันคุณให้คุณได้เติบโตนะคะ ในเรื่องขององค์กร success ในในเรื่องของการงาน หรือว่า success ในเรื่องของสายอาชีพนั้นๆมีบริวารที่ ที่คุณ ที่คุณรู้สึกว่า เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ช่วยให้ส่งเสริมองค์กรที่เติบโต แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนกับว่าในการเดินทางในช่วงนี้ คือมีเกณฑ์การเดินทางและการเดินทางออกนอกสถานที่บ่อยมาก มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล มีเกณฑ์ได้พบเจอพบรักกับคนไกลแดนไกล มีเกณฑ์ที่จะได้ ได้ข่าวดีหรือว่าได้พบเจอคนไกลคนแดนไกลเดินทางมาหา และบางท่านเกิดความ abundance ล้นหลามมากๆ คือคุณอาจจะค้นพบอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวเองเจอ สปิริตต้องการบอกให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังได้ถูกเปลี่ยนแปลง energy พลังงานของการก้าวเข้าสู่ความ abundance ในทุกๆด้านของชีวิต การค้นพบ การพบเจอ เอ่อ ความสุข แล้วก็การเก็บเกี่ยวความ abundance อย่างล้นหลามในชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตที่เกิดความจรัสแสงในเรื่องของความรุ่งโรจน์โชติช่วง เกิดการเปลี่ยนแปลง The Star เกิดการเปลี่ยนแปลงของ The Chariot ชีวิตของ chapter ใหม่ที่ทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน คือถ้าทำงานขยันขันแข็งมากๆเลยในช่วงนี้ แล้วก็เกิดไอเดียใหม่ๆที่จะสร้างสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในธุรกิจหน้าที่การงานของคุณ The Star คุณมีเกณฑ์ได้เติบโตธุรกิจหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง มีชื่อเสียงในผลงานแล้วก็ในด้านนั้นๆ มีโอกาสที่จะเกิดความ เกิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นการติดต่อนะคะ การติดต่อการขยับขยายในธุรกิจต่างชาติ การติดต่อธุรกิจการขยับขยายในเรื่องของเอ่อธุรกิจบางอย่างที่คุณกำลังเริ่มธุรกิจใหม่หรือว่าธุรกิจสายใหม่ที่คุณต้องการ เช่นอาจจะไปสายโรงแรมนะคะ สาย create สายสร้างสรรค์ สาย active หรืออะไรบางสิ่งอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกมันเป็นตัวตนของคุณ และมันสร้างผลงานใหม่ๆที่เกิดความแบบงานก็ล้นมือเงินก็ล้นมือความสุขก็ล้นมือนะคะ เป็นความรู้สึกของการกระตุ้นบางสิ่งบางอย่างที่ จี วาย กำลังสื่อคุณว่าคุณมาถูกทางแล้วกับสิ่งสิ่งดีๆที่คุณกำลังสร้าง สิ่งดีๆที่คุณกำลังลงมือทำ สิ่งดีๆที่คุณกำลังออกมาจาก ออกมาจากความคิดของคุณเอง คือสิ่งที่คุณค้นพบ สิ่งที่คุณมีในตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณเป็นในตัวตนของคุณ สร้างงานและสร้างเงินให้กับคุณ สร้าง personal branding ให้กับคุณ สร้าง สร้างความ abundance ให้ชีวิตของคุณ สร้างการเดินทางสายใหม่ในชีวิตของคุณค่ะ แล้วก็สร้างความเป็นตัวตนของคุณให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์โชติช่วงในทุกๆด้าน การเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามา การงานเข้ามา คุณกำลังถูกฟื้นฟูในเรื่องของการเติบโตของชีวิตของการเดินทางใหม่ๆ จากที่ไม่เคยเดินทางต่างประเทศกลายเป็นได้เดินทางต่างประเทศ จากที่สุขภาพไม่ดีกลายเป็นพยายามแล้วเรียนรู้แล้วก็พยายามเรียนรู้ใส่ใจสุขภาพตัวเองก็มีสุขภาพที่แข็งแรง การได้พบเจอใครที่เป็นเป็น soul connection จริงๆของความรักคุณก็ได้เจอใครที่เป็นคนไกลคนแดนไกลแล้วก็พบเจอคู่รักคนรักที่เกิดเกิดในเรื่องของการเชื่อมโยงความความสุขของกันและกันนะคะเกิดในเรื่องของ Big Surprise ของ ของความรักที่ทำให้คุณได้พบเจอ การก้าวเข้าสู่ เลเวลอะไรใหม่ๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นมุมมองความคิดเหตุและผลหรือว่าไลฟ์สไตล์หรือว่า ความเป็นตัวตนของคุณว่าคุณคือใครว่าคุณเป็นใคร สวยงามมากๆค่ะนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณกำลังถูกดึงขึ้นมาให้ ให้มีสติให้มีสมาธิกับตัวเอง ให้ดึงตัวเองขึ้นมาให้ก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ๆใน ในตอนนี้ที่คุณกำลังรู้สึกว่าคุณเหมือนจะทำอะไรสักอย่างจะทำอันนั้นดีไหมจะทำอันนี้ดีไหมฉันจะไปยังไงดีจงเชื่อมั่นในตัวคุณเองจงเป็น Queen of Wands ที่มีความเชื่อมั่นมั่นใจถ้าไม่ทำก็ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จไหมถ้าไม่ลองถ้าไม่รู้ถ้าไม่แบบสุดจริงๆมันจะไปได้ไหมมันจะมีการ มีความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณได้บีบคั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างจากสปิริตเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆที่มากกว่าเดิม อะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยได้ลองคุณจะได้ลองอะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำคุณจะได้ทำเหมือนบางอย่างกำลังไกด์สื่อให้คุณได้ ได้เห็นหนทางใหม่ๆในชีวิตที่ทำให้คุณได้เติบโตทั้งเรื่องของการงานเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตที่จะเกิดขึ้นเพราะคุณกำลังเก็บเกี่ยวความอุดมสมบูรณ์ที่มันล้นหลามมากเกินกว่าที่คุณจะรับรู้คือมันหลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มเข้ามาฟูเข้ามามากๆเลยบ้านก็ได้ก็มีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมีเงินทองมากขึ้นมีการเติบโตการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจการงานมากขึ้น นะคะได้เป็นแสงสว่างอันเจิดจรัสในในในวงการนะคะหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆบางท่านมาดูในตอนนี้คุณอาจจะมีความฝันในเรื่องของการเป็น เดอะสตาร์เป็นดวงดาวเป็นอะไรบางอย่างกับตัวเองคือเหมือนกับว่า เกิดมาเพื่อ เพื่อเป็นคนที่ เกิดมาเพื่อเป็นเดอะสตาร์เกิดมาเพื่อเพื่อเป็นดวงดาวเกิดมาเพื่อมีชื่อเสียงเกิดมาเพื่อสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณตามหาหรือว่ากำลัง เหมือนกับคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆอย่างที่คุณรู้สึกว่า สปิริตข้างในกำลังบอกให้คุณได้ค้นหาตัวตนของคุณเจอนั่นเองนะคะเพราะว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวิถีชีวิตเกิดขึ้นวิถีชีวิตในเรื่องของการทำสิ่งที่คุณรู้สึก กล้าๆกลัวๆทำสิ่งที่คุณ หลงลืมไปนานแสนนานทำสิ่งที่คุณปิดกั้นตัวเองไปนานแสนนานนะคะ ความรู้สึก แบบนั้นนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และไพ่ต้องการจะสื่อให้คุณได้รู้ว่า คุณกำลังได้เติมเต็ม และกอบโกย ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณในทุกๆด้าน และก็บางท่านในที่นี้นะคะ คือคุณมีโชคลาภโชคดีเรื่องของการเดินทางมากๆ ยิ่งออกไปข้างนอก ยิ่งเดินทางบ่อยๆ คุณจะได้เห็นไอเดีย เห็นอะไรใหม่ๆ ได้อะไรใหม่ๆกลับมา ได้รับข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างกลับมา และบางท่านในที่นี้รู้สึกว่าติดอะไรเก่าๆเดิมๆ คุณจะต้องเอาตัวเองเข้าสู่โมเมนต์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเปลี่ยน ถ้าตอนนี้รู้สึกว่า สองสาม วันดี แต่รู้สึกวันนี้ไม่ดีไม่โอเค นั่นแหละแสดงว่า สปิริตย้ำเตือนให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องดึงตัวเองกลับมานะ ฝึกฝนในการดึงตัวเองกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ที่มันกำลังสื่อให้คุณได้ได้ไปในสิ่งที่แบบคุณไม่ชอบทำ คุณไม่อยากทำ คุณไม่อยากเลย คุณ คุณ control ตัวเองไม่ได้ คุณ control ตัวเองได้ คุณจัดการตัวเองได้ อยู่ที่ว่า อยู่ที่ว่าคุณจะจะจัดการตัวเองไง และคุณจะทำสิ่งสิ่งนั้นได้ยังไง นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คำตอบอะไรที่คุณอยากที่จะรู้ อยู่ที่ตัวตนของคุณ คุณมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจกับสิ่งที่ท้าทาย คุณมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง อย่างรวดเร็ว อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาหาคุณให้คุณได้ตัดสินใจอะไรฉับพลัน หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเหมือนกับวัดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความคิดของคุณมากๆในช่วงนี้ด้วยนะคะ บางท่านกำลังมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอพบรักแล้วก็ได้สละโสดนะคะ แต่งงานหรือว่าขยับสถานะความสัมพันธ์ บางท่านได้เจอคนที่เป็นคนต่างชาติหรือว่าพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่า หรือว่าคนนี้ค่ะ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือว่าไล่เลี่ยกันก็จะมีความเป็นคนที่เป็นสุภาพบุรุษนะคะ ที่แบบโรแมนติก friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ใครที่เข้ามาคุยพูดคุยช่วงนี้ ใครที่โสดแนะนำให้คุยไปก่อนแล้วก็เรียนรู้ไปก่อน เพราะว่ามันยังไม่ใช่จังหวะที่แบบจะจะขยับสถานะความสัมพันธ์เลยนะคะ มันต้องใช้เวลาไปก่อนหน้านั้นอยู่นะคะ แล้วก็ท่านใดที่คุยออนไลน์ออฟไลน์ก็ระวังสแกมเมอร์ด้วยนะคะ ต้องต้องมีสติมองหลักการเหตุและผลต้องใจเย็นๆนะคะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้ เพราะว่าไม่นานหรอกค่ะ คุยกันไปไม่เกินสองปีลายจะออกท่าแท้จะออกนะคะ แต่ถ้าใครเก็บท่าแท้ไว้นานกว่านั้นนี่แสดงว่าแบบนะ น่ากลัวมากๆนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังคือสปิริตและสัญชาตญาณในตัวตนของคุณสำคัญมากๆในการที่จะที่จะใช้ในสิ่งสิ่งนั้นมองคนดูคนดูสถานการณ์ แล้วก็ใจเย็นๆแล้วคุณจะจับสัญญาณจากตัวเองได้ว่า จี วาย กำลังสื่อสารและบอกอะไรกับคุณ ในมุมมองแง่ชีวิตอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นผู้คน ร่างกายของคุณ จิตวิญญาณของคุณนะคะ ขอคำตอบของไพ่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะ ห้าดาบ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ Six of Cups คุณกำลังได้รับคำตอบนะคะ ได้รับคำตอบบางอย่าง ได้ตัดอะไรบางสิ่งบางอย่าง จบไปนิ่งไป อะไรที่ยังไม่ถึงเวลาปล่อยวางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับใครบางคนนะคะ เป็นคนบางคนที่อาจจะได้รับการติดต่อจากเพื่อนเก่าหรือว่าว่าอะไรเก่าๆแบบนี้ หรือว่าเหมือนเหมือนกำลังมีพลังงานคือ Soul Connection เกิดขึ้น พลังงาน Soul Connection เกิดขึ้นในเรื่องของสถานที่ความรู้สึกความฝัน หรือได้รับการติดต่อจากใครบางคนที่ห่างหายไปนานแสนนาน หรือว่าได้พบเจอกับใครบางคนที่เป็นคนที่คุ้นเคยรู้สึกรู้จักนะ เป็นพลังงาน soulmate เข้ามานั่นเองค่ะ ก็ก็เป็นการกลับมาโดยที่รู้สึกถึงกันได้จำกันได้ แต่ว่ามันต้องใช้ช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ หรือว่าอะไรรู้จักกันไปนะคะ คุณอาจจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ในเรื่องของการงานหรือว่าธุรกิจหรือว่าการเติบโตด้วย หรือว่ากัลยาณมิตรของคุณอยู่ในบริวารของคุณนั่นแหละ ซึ่งจะส่งเสริมให้องค์กรหรือว่าหน้าที่การงานของคุณได้ประสบความสำเร็จ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปสถานที่ใหม่ๆนะคะ แต่ว่าเป็นสถานที่ที่คุณคุ้นเคยที่คุณเคยไปมาแล้ว อาจจะเป็นสิ่งบางสิ่งอย่างที่คุณจำได้ สปิริตที่กำลังบอกคุณ ดี วาย ที่กำลังไกด์คุณว่าคุณจำได้ คุณรู้สึกอะไรบางสิ่งอย่างที่เป็นเดจาวู คุณกำลังรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นไฟดีนะคะ แล้วก็ใครบางคนจะหวนกลับเข้ามาหาคุณเป็นความรักความสัมพันธ์การกลับมาครั้งนี้อาจจะเป็นการกลับมาสารภาพรักสารภาพความในใจหรือว่าความคิดถึงมีคนที่ต้องการมา offer ดูแลแล้วก็ support คุณเป็นเรื่องราวของความรักที่เป็นรักแท้ขอยืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น The Magician มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่น่าเชื่อ มันจะมีเรื่องราวปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้นกับคุณเกี่ยวกับคำตอบที่คุณรอคอยมานานแสนนานแต่ไม่เคยได้อยู่ๆก็ได้ มันมีเกณฑ์ที่จะมีปาฏิหาริย์หรือความมหัศจรรย์บางสิ่งอย่างเกี่ยวกับ soulmate เกิดขึ้น soul connection เกิดขึ้น หรือใครบางคนที่ที่คุณรู้สึกอะไรพิเศษบางอย่างนะคะทีนี้คุณต้องฟังเสียงหัวใจ ฟังเสียงสัญชาตญาณในตัวของคุณ เพราะคุณกำลังที่จะได้รับคำตอบจาก ดี วาย คุณกำลังได้รับคำตอบจากการเดินทางชีวิตใหม่ๆที่กำลังที่จะทำให้คุณได้เติบโต และ ดี วาย กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่า คุณมีความมหัศจรรย์ในตัวเอง มีเอกลักษณ์ในตัวเอง มีคุณคุณสร้างปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ด้วยตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะมีสติ มีสมาธิ มีการวางแผน มีความคิด มีไอเดีย มีไลฟ์สไตล์ มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง นั่นแหละคือ คือความมหัศจรรย์ แล้วก็คุณสร้างปาฏิหาริย์ได้เลย ไม่ว่าตอนนี้จะสมมุติเป็นเรื่องสุขภาพ สมมุติสุขภาพไม่ดี มีโรคภัยไข้เจ็บ เกิดขึ้นโรคภัยไข้เจ็บมันอาจจะไม่ได้หายไป แต่เมื่อคุณรู้สึกว่าใส่ใจตัวเองแล้วคุณคุณสามารถหาข้อมูลในการใส่ใจสุขภาพนะคะ ใส่ใจสุขภาพแบบล้ำลึกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การใส่ใจการทานอาหาร การใส่ใจเรื่องของ กล้ามเนื้อเซลล์ต่างๆนานาในร่างกายของคุณ คุณตระหนักบางสิ่งบางอย่างในจิตวิญญาณของคุณ นั่นแหละ คุณมีความมหัศจรรย์ที่จะสร้างปาฏิหาริย์ของสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงมากขึ้น นี่คือตัวอย่างนะคะ ถึงไม่ถึงจะไม่ได้หายในโรคนั้นๆที่เป็นอยู่ แต่มันทำให้สุขภาพร่างกายคุณแข็งแรงขึ้น มีความสุขกระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวย แข็งแรง แข็งแรงนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่สำคัญ เพราะความแข็งแรงคือภูมิต้านทานกับโรคต่างๆ แล้วก็สุขภาพจิตใจเราก็ดีด้วยนะคะ มีความสุขมีพลังงานดีๆด้วยเช่นกัน นั่นคือ The Magician บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์มหัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่า คุณนั่นแหละเป็น The Star คุณนั่นแหละเป็นดวงดาวที่เกิดมาเพื่อจะสร้างสร้างชีวิตของคุณ สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ สร้างการเติบโต สร้างสายงาน สร้างจิตวิญญาณ สร้าง การตื่นรู้ สร้างหนทางใหม่ๆให้กับตัวตนของคุณ ถ้าคุณอยากได้คำตอบอะไร คุณลองถาม ปล่อยคำถามไว้ในใจของตัวคุณเอง แล้วคุณจะได้คำตอบจาก ดี วาย แล้วก็ Spirit ที่อยากจะบอกและ guideline ให้กับคุณ แต่คุณจะต้อง control ควบคุมอารมณ์ความใจร้อน ความดื้อรั้น ความอีโก้ของตัวเองให้ได้ ลดละปล่อยวาง แล้วก็หาความสุข หาความสงบ ให้ตัวเองใจเย็นๆ สบายๆ และคุณจะถูก เปลี่ยนแปลง คัดกรอง หรือสื่อสายจาก ดี วาย และก็สร้าง ความมหัศจรรย์และปาฏิหาริย์บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็พิเศษมากๆ มันลึกซึ้งมากๆจริงๆ เชื่อว่าหลายๆท่านเข้าใจ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ